ไทดัสอะสามขวบแล้วนะแล้วที่สำคัญอะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ไทดัสอะไปเรียนวันแรก
ไทดัส นี่ เราอ่ะก็เฟกแม่เธอเลย
เนี่ยเห็นไหมล่ะ สามสิบเก้าเลยนะเธอไข้สูงมากเลยอะ สวัสดีค่ะ ว้าวทุกคน ตอนเนี้ยรู้ไหมไทดัสอะสามขวบแล้วนะแล้วที่สำคัญอะ ไทดัสอะอยู่แต่บ้านแล้วก็ติดเกมอะ ใครเป็นแม่อะใครเผชิญปัญหาแบบนี้มั่งเราจะทำไงอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ไทดัสอะไปเรียนวันแรกแล้ว ตอนนี้เราอะไปบอกไทดัสก่อนดีกว่าว่าพรุ่งนี้เขาอะจะต้องไปโรงเรียนกดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
ไทดัส แม่หนูอยู่ไหนอะลูก ทำไมเล่นแต่เกมล่ะ นี่ ไทดัส ป้าถามไม่ได้ยินเหรอลูก ทำไมเล่นแต่เกมอย่างนี้ล่ะ แล้วแม่หนูอยู่ไหน ไทดัส
แต่ว่าไทดัสอยู่ไหนเนี่ยเอ้า เมื่อกี้ เล่นเกมอยู่ตรงนี้เอ้า แล้วหายไปไหนเนี่ยหืมไทดัสนะดื้อมากเลยอะทุกคนมีลูกแบบเนี้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไทดัสอยู่ในห้องหรือเปล่าลูก เอ้า ทำไมไทดัสไม่อยู่ในห้องอะ แล้วไปไหนเนี่ย เฮ้ยตายละ เสียงข้างล่าง ไปดูดีกว่า เอ้า
อ้าว ชิคกี้พาย
คุณนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันมาได้สักพักแล้วแหละฉันเห็นไทด้ามันนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียวฉันก็ถามว่าเธออยู่ไหนมันก็ไม่ตอบอะไรสักอย่างฉันก็เลยพามาออกมา ขับรถเล่นตรงนี้ไง เธอมีอะไรหรือเปล่า
ไทดัสเธอก็อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละมันเล่นแต่เกมนี่สามขวบแล้วฉันน่ะติดต่อโรงเรียนได้แล้วพรุ่งนี้
จริงเหรอ
ไทดัสจะต้องไปโรงเรียน
อุ้ย ดีใจดีใจดีใจ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะลูก
โอ้นี่เดี๋ยวฉันอะซื้อชุดอะไรให้เรียบร้อยแล้วแหละแต่ครูบอกว่า อนุบาลแบบนี้ใส่ชุดอะไรไปก็ได้
อ๋อเออใช่ใช่
งั้นเธองั้นเดี๋ยวฉันอะไปเตรียมชุดก่อนนะ
โอเค ว้าวเฮ้ยไทดัส พรุ่งนี้หนูจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะ หนูไม่อยากไปเหรอลูก แต่ หนูสามขวบแล้วนะหนูต้องไป อยู่แต่บ้านน่ะหนูเล่นแต่เกมมันไม่ดีเข้าใจไหม โอเคไหม หนูอย่าทำหน้าแบบนี้สิ งั้นเดี๋ยวป้าพา เดินเล่นก่อนนะ ผ่อนคลายปะ พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนแล้ว ไทดัส หนูไม่อยากไปโรงเรียนหรอ ทำไมล่ะลูก บอกป้าได้ไหม หืม บอกป้าได้ไหมครับ โอ้ โหน่าเบื่อหรอ โอ้ป้าก็เข้าใจแหละโอ้ยแล้วเราทำไงดีล่ะเนี่ย โอ้ยเล่นเกมอยู่ที่บ้านสนุกหรอ แต่ไม่ได้นะลูกลูกเป็นนักเรียนนะลูกยังเป็นเด็กอยู่หนูต้องไปโรงเรียนเข้าใจไหม อย่ามัวแต่เล่นเกมเกมมันไม่ดี เข้าใจหรือเปล่า จะทำยังไงให้ไทดัสไปโรงเรียนเนี่ย
นี่ไทดัสแม่บอกแล้วนะหนูอ่ะจะเล่นแต่เกมแบบนี้ไม่ได้พรุ่งนี้อ่ะหนูอ่ะจะต้องไปโรงเรียนแล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าหนูได้ไปโรงเรียนอ่ะจะมีเพื่อนเยอะเลยนะ
ใช่หนูทำหน้าให้มันสดชื่นหน่อยสิลูก โอเคไหม โอ้ยโอ้ยเธอดูลูกเธอทำหน้าสิ
ก็นี่ไงเธอวันๆอ่ะเล่นแต่เกมอ่ะเด็กสามขวบอ่ะเล่น วี อาร์ แล้วอ่ะเนี่ยวันๆนะถ้าไม่จอยก็แบบพวกอันเนี้ย คือชีวิตเขาอ่ะ เขาไม่ทำอะไรอ่ะฉันกลัวว่าลูกฉันจะติดเกมมากไปกว่านี้อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไทดัสรู้ไหมโรงเรียนเนี้ยเขาไม่บังคับลูกด้วยนะว่าจะแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนหรือเปล่านี่เอ้าไปไหนอ่ะ
เดินหนีไปนู่นแล้วอ่ะ
นี่ไม่เป็นไรหรอกปล่อยเด็กมันไป
เราจะทำยังไงดีล่ะ
แต่ นี่ทุกคนจี้พายอ่ะคิดหนักนะ แล้วเนี่ยก็พรุ่งนี้แล้วว่ะ ฉันว่านะคุณนาย มันอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าโรงเรียนอ่ะเธอ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะถ้านางไปอ่ะเดี๋ยวไปเจอเพื่อนอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาก็ชินแล้วนั่นแหละ ไทดัสไม่ต้องแบบนั้นก็ได้โหดูสิเห็นไหมล่ะ ฉันบอกเธอแล้วว่าลูกฉันน่ะดื้อมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันอ่ะจะช่วยเกลี้ยกล่อมไทดัสให้อีกแรงนึงนะ
ขอบใจนะนี่ทุกคนให้กำลังใจไทดัสด้วยนะคะถ้าไม่ได้ทุกคนให้กำลังใจอ่ะไทดัสคงไม่ไปโรงเรียนแน่ๆอ่ะเพื่อที่น้องอ่ะจะได้ไม่ติดเกมนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้
ไทดัสอ่ะสามขวบแล้วนะไทดัสอ่ะจะต้องไปเรียนสิ นี่ไทดัสอย่างงอแงได้ไหมงั้นอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเตรียมชุดก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ให้คุณนายมานะโอเค อ๋อนี่คุณนาย มานี่หน่อยนี่นี่นี่มามา
เอาเมียอะไรดีวะ
ไทดัสอ่ะฉันเกลี้ยกล่อมมันมันก็ไม่อันนี้แล้วตอนเนี้ยแล้วเนี่ยฉันเข้าไปอ่ะแกก็ยังไม่ยอมนอนอ่ะ
จริงเหรอ
มัวแต่เล่นเกมอ่ะนี่ฉันบอกว่าเดี๋ยวฉันอ่ะจะมาเรียกเธอแล้วเธออ่ะส่งมันเข้านอนหน่อย
โอเคได้
ยิ่งดึกอ่ะฉันกลัวว่าพรุ่งนี้จะตื่นไม่ทันอ่ะเธอเดี๋ยวฉันอ่ะไปจัดการเตรียมของอะไรก่อนนะโอเคไปเลย
เดี๋ยวฉันจัดการให้ ไอ้ดาด ป้าว่าหนูนอนเถอะนะ เนี่ยเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะลูก อะไรนะ หนูไม่อยากไปโรงเรียนเหรอ ไม่ได้หรอกหนูถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วเนี่ยแม่หนูดีใจมากเลยนะตอนเนี้ยเขาไปเตรียมของให้หนูแล้วหนูต้องเข้านอนแล้วนะ
Good morning วันนี้ไทดัสลูกชายคุณหมามีจะได้ไปห้องหินแล้ว
ชิคกี้พาย นี่เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันกำลังเตรียมกระเป๋าให้ไทดัสเนี่ยฉันจะให้ไทดัสอะใส่อย่างนี้ไปด้วยฉันก็เลยเตรียมของอะไรให้หมดเลยแล้วเนี่ยเออ
แล้วไทดัสล่ะ
เออไม่รู้ดิสงสัยจะอยู่ข้างบนอ่ะฉันยังไม่ได้ไปดูเลยอ่ะฉันตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันไปเรียกให้
โอเคงั้นได้เลยขอบใจฉันขอวานให้เธอไปอันนี้หน่อยนะฉันจะได้ทำกับข้าว
โอเคโอเคไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อ้าวไทดัส อยู่นี่นี่เอง นี่เช้าแล้วนะลูกหนูยังไม่เตรียมตัวอีกเหรอ แม่เตรียมกับข้าวไว้ให้ข้างล่างแล้ว ลูก โอ้ยมัวแต่เล่นเกมอย่างนี้ไม่ได้นะ อ๋อไม่อยากไปเหรอโอเคโอเค
น้องไป
โนไปโอ้ย งั้นเอายังไงดีอะ อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวป้าช่วยดูเองวันนี้เดี๋ยวป้าจะบอกให้ว่าทำยังไง เค เค โอเครอแป๊บนึงนะ
A few moments later.
ไทดัส นี่ เราอ่ะก็เฟกแม่เธอเลยนี่นี่นี่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะเห็นไหม นี่ หนูเอานี่นะสไปเดอร์ตัวนี้อ่ะอย่างนี้นะ โอเค ให้มันร้อนๆเลยอุณหภูมิสักสามสิบเก้าโอเคไหม ได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วป้าว่าร้อนแล้วแหละงั้นหนูนอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจัดการต่อเอง นอนเลยนะหนูนอนแล้วหนูห่มผ้าห่มด้วยไอ้ด้วยหนูหนูไม่สบายไง ได้แล้วโอ้ชิคกี้พายชิคกี้พาย เธอ
อะไรอ่ะ
แย่แล้ว ลูกไทดัสอ่ะไทดัสไม่สบายตัวร้อนจี่เลย เธอ ตัวเนี้ยไม่ลุกเลยนะ
จริงเหรอ
ปลุกยังไงมันก็ไม่ตื่นอ่ะ อ้าวไม่สบายได้ไงอ่ะเธอไปดูมาสิโอเค ไปแล้วลูก เนี่ย เธอดูสิยังนอนโซมอยู่เลยอ่ะฉันบอกแล้วมาเร็วๆสิ เนี่ยเธอดูสิ เนี่ย นี่นะฉันจะให้เธอดูให้ เนี่ยเห็นไหมล่ะ สามสิบเก้าเลยนะ
เธอไข้สูงมากเลยอะ
แต่ เธอดูสิ
เอ้า แต่ทำไมตัวมันเย็นอะ
ก็ฉันเปิดแอร์เย็นไงเมื่อกี้ไข้มันสูง
โอ้ยไทดัส
โอ้ย ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เนี่ยลูกจะต้องไปโรงเรียนวันแรกนะแล้วทำไมไข้สูงแบบนี้เธอเอาลูกฉันไปโรงพยาบาลไหมไทดัสโกไหม
โอ้โน
ทำไมโนอ่ะหนูไปโรงพยาบาลนะ
เธอฉันว่าเดี๋ยวฉันเช็ดตัวให้สักสองสามรอบก็น่าจะโอเคก็น่าจะดีขึ้นนะใช่ไหมโอเคเนาะโอเค
งั้นอ่ะเธออ่ะช่วยดูแลไทดัสหน่อยเนี่ยชาเลตมันร้องแล้วอ่ะเธอเดี๋ยวแม่ไปหายาให้นะไทดัส
โอเคได้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไทดัสแม่ก็ไปแล้วอ่ะไปไปกันก่อนเย้เย้ เย้ เย้ ไปไปไปกันก่อนไปไป เดี๋ยวแม่เธอได้ยินนะแก โอเคโอเค โอเค เก่งมาก แจ๋วเลยแจ๋ว